เคครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ผมนะครับ ผมไปสุ่มตั๋วกาชามาครับทุกคน สุ่มประมาณอยู่สองรอบนะครับ ตั๋ว ตั๋วกาชาห้าตั๋วปาฏิหาริย์ครับทุกคน ดูดิ มันให้ตัว ฮิกุระ <laughs> ฮิกุราชิโทวะมานะครับ นี่ ผมก็จับปั้น max แล้วก็ สลับเป็น hyper เรียบร้อยนะครับ อ่า พลังชีวิตก็อยู่ที่หกสิบกว่าล้านนะครับ แล้วก็ตีเกือบสองล้านนะครับ อาจะเป็นเซตเกียร์คิดมากเลยนะครับ อ่า หลบ skill ก็จะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเกียร์ดีใส่นะ ระยะโจมตีอยู่ที่ห้าสิบห้าถือว่าใกล้นะครับ แล้วก็ความเร็วโจมตีผมก็น่าจะประมาณตีกลมๆก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทดสอบ โทวะกับด่าน สี่สามร้อยเก้าสิบหกนะครับ อ่า นี่ไงครับ อ่า ถูกต้องแล้ว สามร้อยเก้าสิบหกนะครับ สำหรับตัวโทวะนี่นะ มันจะเป็น skill แบบคล้ายๆแบบค่อยๆกระโดดเข้าไปหาศัตรูนะครับ อ่า ดูดู skill มันนะครับ นี่ไงกระโดดเข้าไปแล้วนะครับ นี่คือกระโดดไปแล้วนะ ทำให้ศัตรูชะงักนะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณห้าวินาทีนะครับ แล้วก็ยกยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูด้วยนะ กระโดด นี่ นี่ครับ กระโดดเข้าไปแล้วนะครับ ค่อยๆกระโดดเข้าไปนะ นี่แต่ skill แรงนะ ดูดิบอสคือแบบ เลือดลดไปอยู่นะครับโดดนี่กระเด็นถอยหลังด้วยนะครับ อ่า เป็นไงครับ ก็จะให้ทดสอบดูประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไป ทดสอบกันใน pvp นะครับ ว่า อ่า ตัวนี้ใช้งานได้ดีหรือเปล่านะ อ่า ผมต้องจัดทีมก่อนนะ ผมจะบาไฟเอาไว้นี่ก่อน ตัวหลักตัวหลักขันไม่ได้นะครับ อ่า เจมืดมันยังไม่แม็กนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ <laughs> จัดแค่นี้ไปไม่ไหวนะครับ ต้องจัดให้แบบเอาตัว ranger แล้วหน่อยนะ เจมืดเราจะอยู่ทีมสองนะครับ แล้วก็ เลื่อนดูเรื่อยๆนะ เผื่อมีตัวอะไรบ้าง อ่า มีตัวอะไรบ้างเนาะ ที่ใช้งานได้เขาเนี่ย ดาวินชีนะครับ ดาวินชี เดี๋ยวขาดไม่ได้เลยก็คือ ตัวกันบินนะครับทุกคน ตัวกันบินเราจะขาดไม่ได้นะ ถ้าขาดนี่คือป้อมเราแตกนะ อย่างน้อยก็กันสักหน่อยนะครับ อ่า ผมจะไปพาไปทดสอบทั้งสองรอบนะครับ เอ้า คุณญี่ปุ่นคนนี้ แอล เก้า แอล หกสิบสอง มาตีแล้วแพ้ผมได้ไงเนี่ย โห เกียร์คือแบบสุดอะครับทุกคนดูดิ โห เกียร์คือแบบเกียร์โบราณโบราณเลยนะเนี่ย อย่าไปดูถูกเกียร์โบราณโบราณนะครับ คือเกียร์ เกียร์หกดาวตอนนั้นนี่คือแบบสุดๆทั้งนั้นเลยนะ เกียร์พี่แกก็ถือว่าโหดนะ ผมลองไปดู replay นะครับ เมื่อหนึ่งนาทีนี่เอง สำหรับ อ้าว เขามีลุยเจิดด้วยนะ อุ้ย ดาวินชีเราตายเลยโดนเป็ดเลียล้ม อ้า เขากด กดคือแบบ กดทักษะคือได้นะครับ เขาแพ้ได้ยังไงนะ เดี๋ยวต้องดูนะ เขามีลิลูก้าด้วยนะครับ อ่าแพ้ได้ไงอ่ะ อ๋อ ดูทรงแล้วน่าจะแพ้ตัวบินนะครับ ภาคพื้นเราน่าจะสู้เขาไม่ได้นะครับ นี่ตัวบินตัวบิน เหมือนเขาจะแพ้บินเรานะครับ เพราะว่ากบบินเราสายป้อมแรงนะ ดูดิ สายว่องไวนะ ดูดิ <laughs> เอาละครับ พัดแล้วครับทุกคนดูดิ <laughs> อุ้ยลุยลุยเจิดเขาแบบอืดเลยอ่ะ โอ้ภาคพื้นเรายืนไม่ไหว อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว เราไปชนะเขาได้ยังไงอ่ะ What ได้ยังไงอะครับ ทุกคนช่วยดูหน่อย โอ้ ผมดูทรงแล้วผมว่าไม่น่าชนะนะ อ่า เดี๋ยวต้องดูเขานะว่าเขา เฮ้ย นี่ไงเขาติดแร่พันธุ์ด้วยครับทุกคน เห็นไหม อ๋อ เขาแพ้เพราะว่าเขาไม่มีตัวกันบินนะครับ แต่ภาคพื้นนี่ผมก็เกือบสู้เขาไม่ได้นะครับ นี่ก็คือเป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ผมปั้นตัวบินแม็กเลยนะ ผมจะไม่ใส่ตัวเต็มนะครับ เพราะว่าถ้าตัวใส่ตัวเต็มสิบตัวนี่ บางตัวผมไม่แม็กเนาะ มันกินแร่นะครับ แล้วก็เกียร์ผมก็โหไม่ค่อยดีด้วยเนาะ อ่า เป็นไงครับ ดูครับ สำหรับ ตัวฮิกุราชิโทวะ อุ้ย โดน โดนห้ามเกิดครับทุกคน โดนห้ามเกิดของตัวอะไรเนี่ย ลูเดียสครับ โหย ไหวไหมเนี่ย ตานี้ ไหวไหม อึดหน่อย ฮิกุราชิโทวะ กบกำลังไปทำ ทำบ้านอยู่ อุ้ยอุ้ย นี่ไง <laughs> โอ้ย ชนะเพราะกบแท้ๆ ผมจะมารีวิวฮิกุราชิโทวะนะ อ้าว เค หนึ่ง เค สอง อะไรเนี่ย ผมไปตีไอดีตัวเอง โอ้ย ตายแล้วกู โอ้ ไอดี โอ้ เฮ้ย ผมไปตีไอดีตัวเองได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ย กูนี่สะเพร่าจริงๆเลย โอ้ ขอดูรีเพย์ด้วยนะ โอ้โห ภาคพื้นก็ถือว่าแข็งเอาเอาเรื่องเลยนะ มี collabo โหดไง <laughs> แต่แพ้ตัวบินนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวต้อง โอ้โห ก็ว่าแล้วทำไม เอ๊ะ คุ้นๆ <laughs> โอ้โห ไปตีดีตัวเองเฉยเลย ผม ผมไม่ได้ตั้งใจนะเมื่อกี้ คือแบบ ผมก็กดไปเรื่อยๆนะ ผมก็พูดนะ <laughs> อ่า ตาสุดท้ายนะครับ ไอดีนี้ผม ผมคิดว่าผมสุ่มได้ตัวดีแล้วผมก็อาจจะเก็บ เก็บรูบี้ไว้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมเป็นสายฟรีนะครับทุกคน อ่า กบบินนะ อ่า เชอรี่หิมะ โบ๊ะเดี๋ยวแตกเลยนะครับ แพ้ธาตุกันด้วยเนาะ แต่สำหรับทีมนู้นเขามีตัวกันบินด้วยนะ แต่เป็นทางตัวบินธาตุไฟครับ ฮิกุราชิโทวะ เรายืนอยู่นะ เรายืนอยู่นะ ถึกอยู่นะครับทุกคน ดูดิ อาจจะโดนสถานะง่ายไปหน่อยนะ เพราะว่าเกียร์ผมใส่อัตรากำหนดหลบ skill แค่ สี่สิบเปอร์เองนะครับ มีเท่านี้แหละครับทุกคน อืม ไหวไหมเนี่ย ดาวินชี เอา เอา ทำหน่อย ทำหน่อย ทำเกมหน่อย ดาวินชีเร็ว โอ้ ทำ อุ้ย เราติดแร่พันเพียบเลยอะ อุ้ย ทุกคน ดูท่าทางจะไม่ค่อยดีครับ แต่กบบินเราก็ทำเกมได้สวยอยู่นะครับ โอ้ แล้วก็เก็บแต้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดกบบินนี่คือแบบแบกทีมได้จริงนะครับ โอ้โห โอเคครับ วันนี้ผมก็ มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็อาจจะรีวิวไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ <laughs> ตามสไตล์นะครับ ตัวนี้ผมก็ว่ามันดีอยู่นะครับ มันถึกนะ ถึกกว่าบาไฟนะครับ แล้วก็มีเพิ่มพลังชีวิต แล้วก็เพิ่มแร่พันธุ์ด้วย คือใครใช้คอมโบตัดแรกนี่คือโคตรโกงครับทุกคนจะบอกให้ โอเคครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ฮิกุราชิโทวะก็ขอให้สุ่มได้นะครับ กับตัว